สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสพาวัวมาเดินบ้างครับ แสนดีน่าจะอ้วนขึ้นมาก่อนเกี่ยวข้าวครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ให้กินหญ้าเยอะๆครับ โดบหญ้าครับ ไม่ได้ให้อาหารนะครับ ก็มีฉีดยาบำรุงบ้างครับ ฉีดเป็นคาโตซาน ไบโอคาตาลิน แล้วก็ AD3E ครับ 3 ตัว แสนดีเป็นวัวตัวใหญ่ครับ อ้วนช้ามาก โครงสร้างเขาใหญ่ครับ จะเป็นข้อเสียของวัวตัวใหญ่ เฟรมใหญ่ วัวเด็กวัวไซส์ไม่ใหญ่ก็จะอ้วนเร็วครับ ดูอย่างมั่ง แม่มั่งใช้เวลาแค่ 2-3 เดือนครับ หลังจากหย่านม ไม่ได้ให้อาหารเลยครับ ก็อ้วน กลับมาอ้วนเอง แล้วก็เป็นสัด ก็ผสมไปแล้ว ผ่านหมดแล้วครับ ผ่าน 3 รอบไปแล้ว ปีหน้าก็ลุ้นสบายๆครับ แม่มั่งลูกที่อยู่ในท้องก็จะเป็นลูกตัวที่ 2 ครับ วันดีเป็นลูกตัวแรก ข้อดีของการที่เราซื้อวัวสาวมา เรารู้ประวัติทุกอย่างครับ ลูกตัวแรกเป็นพ่อตัวไหน เราก็จะไม่ใช้พ่อตัวนั้นซ้ำครับ จะได้ไม่เกิดปัญหาเลือดชิด วันดีนี่ หิวหญ้าครับ ไล่ยังไงก็ไม่ไป ก็เลยให้เล็มด้านบนครับ ข้างล่างก็จะเป็นแสนดี ปล่อยให้ได้เล็มบ้างครับ ไล่ไปก็ไม่ยอมไป ต้องได้กินครับ เขาไม่ได้เตะ ไม่ได้ดีด ไม่ได้พุ่งชนครับ เพียงแต่เขาดื้อครับ ชอบลงมาแปลงหญ้า เห็นหญ้าที่ไหนสวยๆ เขาก็จะลงมากิน ซึ่งมันก็เป็นปกติของวัวครับ เวลาเราพาออกมาเดิน เราไม่ได้ตัดหญ้าให้ เราก็ต้องหากินหญ้าเองครับ เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเองครับ กับคนเรา โอ้ ลมเย็นมากครับวันนี้ โอ้ย สุดยอดครับ อากาศน่าจะประมาณ 25 องศาครับ กลางแจ้งนะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้มันไม่ใช่ครับ มัน 30 กว่า เลี้ยงวัวสบายครับ แมลงก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ นะ ตัวแม่มันลงมาแล้วครับ ตัวแม่นี่ลงมาไม่ได้ครับ ต้องเอาขึ้นไปก่อน ไปมั่งขึ้นไปเร็ว ไปขึ้นไป ไปเร็ว ไป ขึ้นไป ไปขึ้นไป เร็ว อ้วนปักเลยครับช่วงนี้ เนื้อทั้งนั้นครับ สะสมไว้ให้ลูกอีก ก็กลายเป็นน้ำนมให้ลูกครับ ไปขึ้นไป ไปเร็ว แม่มั่งนี่ก็ดื้อครับ นิสัยเดียวกับวันดีนะ เพียงแต่เขาไม่เตะครับ กลับมาอ้วนเนื้อทั้งนั้นครับช่วงนี้ ไปขึ้นไป เร็ว นะ ไปขึ้นไป เดี๋ยวจัดการก่อนนะครับ เอาตัวขึ้นมาแล้วครับ เจ้าอิน ส่งเสียงร้องอยู่ที่คอกครับ มาไม่ได้เจ้าอิน ปล่อยให้ลงแปลงหญ้าทีละหลายๆตัวไม่ได้ครับ เดี๋ยวพากันไปซ้ายทีขวาที เหนื่อยครับ ลงไปแค่ตัวสองตัวยังพอดูแลได้ครับ เพราะว่าฝั่งนู้นจะไม่ได้ล้อมเชือกไว้ ถ้าเกิดมีตัวหนึ่งไป อีกตัวหนึ่งตามมันก็จะตามกันไปหมดครับ ไอ้เรื่องไม่ดีนี่ตามกันจังครับ เสียดายครับวันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าไหร่ งั้นเราก็จะเห็นวิวท้องฟ้า สวยๆครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างแปรปรวนครับ แต่ก็ถือว่าดีครับที่มีฝนลงมา เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งฝั่งโน้นผมจะตัดหญ้าเนเปียไปหมดละ เกือบหมดละ หญ้าก็แตกหน่อกันหมดครับ ตอนนี้รอแค่แสนดีกินหญ้าสักครึ่งท้องครับ แล้วก็จะต้อนวัวให้เข้าไปข้างใน ให้เจ้าหมื่นได้เดินบ้างครับ ตอนนี้ผูกติดหลักไว้ มันจะกวนแสนดีครับ แสนดี เดี๋ยวต้องไล่แสนดีออกแล้วครับ เริ่มจะ อยู่ไม่เป็นที่ไม่เป็นทางละ สองตัวนี่ นะ กินอะไร เขาไม่ได้กินหญ้าเนเปียครับต้องการออกมาแล้ว เดี๋ยวจะลามไปใหญ่ครับ ไปลงไป เร็ว ไปลงไป ลงไป เร็ว หญ้าเนเปียยอดมีเยอะแยะครับไม่กิน กินอะไรก็ไม่รู้ครับ แบบนี้สับได้หมดครับ สับให้ทั้งต้นเลย เพราะว่า โคนก็จะมีใบแห้งใช่ไหมครับ เราก็สับไปเลยพวกนี้ใช้แทนฟางได้การกินหญ้าสับช่วงนี้ก็ผมก็ไม่ได้ค่อยจะให้ฟางเท่าไหร่ครับเพราะว่าฟางเหลือน้อยละ เวลาเราไล่ก็จะมากิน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 โชว์สักหน่อยนึง พอเราเผลอก็เดินตามใจชอบ หน้าตาไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ครับเพราะว่าโดนกัด กลัวติดโควิดครับ <laughs> เดี๋ยวพอ เกี่ยวข้าวไม่แน่ว่าจะเอาวัวลงมาข้างล่างนี้หมดเลยครับ แม่บอกว่าจะปลูกใหม่ครับแปลงนี้เพราะว่ามัน3 ปีแล้วครับ3 ปีเต็มๆหญ้าขึ้นไม่ค่อยดีแล้วครับขึ้นเป็นหย่อมๆ เพราะว่าบางกอก็โดนน้ำท่วมฝั่งนี้ก็จะโดนน้ำท่วม ฝั่งนู้นก็น้ำท่วมบ้างรถเหยียบบ้าง หญ้าก็ตายไปครับไม่ขึ้น ทุกปีนี้จะได้ผลผลิตตรงแปลงนี้ครับเยอะ นี่ครับ ตายไปแล้วครับมันหลายปีแล้ว แห้งตายไปหมดแล้วครับ โอ้โหลมแรงครับดูครับ เป็นลมหนาวครับ อีกวันสองวันถ้าฟ้าใสนี่คิดว่าอากาศคงจะลดอีกครับ วัวก็จะ หนาวหน่อย แต่ควายนี่อย่างชอบครับบรรยากาศ ร้อนมาก <laughs> อากาศเย็นๆ ฝนตกก็ไม่กลัวครับ หนาวก็ไม่กลัว ร้อนก็กลัวอยู่ครับ กลัวแต่ร้อนอย่างเดียวควาย ไป ไปดีไป เร็ว ไป ไป วิ่งไป ไป เร็ว ถ้าอยากเห็นวันดีตอนโต <laughs> ดูแม่มั่งครับ นิสัย หุ่น ไปเร็ว ไป ใครที่ไปเจอวัวแบบแม่มั่งในตลาด ก็ถ้าชอบก็ซื้อเลยครับ ให้ลูกไม่ผิดหวังแน่นอน ไปเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ เร็ว ให้ลูกสวยครับ แล้วก็ใช้เป็นแม่พันธุ์ต่อในฟาร์มของเรา ในคอกของเราต่อครับ หาพ่อพันธุ์ดีๆ มาใส่ นี่ก็ถือว่าเป็น F2 ครับ ของคอกผม แต่ผมไม่ได้จดประวัติพันธุ์หรอก แต่เราก็รู้ของเราเองครับ ไป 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 เราพัฒนาวัวของเรา วัวของเรามันก็จะ พูดง่ายๆ ว่าการเจริญเติบโตจะดีครับ ให้ผลผลิตเร็ว คุ้มค่ากับสิ่งที่เราลงทุนไปครับ ลงมาสามตัวอย่างนี้ไม่ได้ครับ ผมต้องไล่กลับสักตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาวัวขึ้นก่อนนะครับ ลงมาเยอะเกินไปครับ เดี๋ยวดูไม่ทัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ